สวัสดีค่ะ
อัน
ป๊าด คือกลับได้
ใส่ได้เนี่ย บอกว่าผม
แม่มาใส่เลย
ให้ไล่ร้านนี้มันเห็นดีเนี่ย เสร็จเลี้ยงเสร็จใช่ไหม
เสร็จเลี้ยงเสร็จเลยบอกใส่ให้เบิ่งหน่อย
ให้ไล่ร้านนี้ไม่ใส่นี้เสร็จเลี้ยงเสร็จได้ไหม
บอกบอกไม่โกงนะว่าให้หลายร้านนี่ไปเฮ็ดอยู่ไส
ให้ไล่ร้านนี้ใครรู้จักร้านก็บอกขอเด้อให้ไล่เลี้ยงเสร็จ
เจ้า เจ้าอย่ามาซูมหัวข่อยเด้อ
นี่บี บีให้ไล่เลี้ยงเสร็จเลย
โคราชโคราชมีงานเถ้าแก่น้อยด้วยค่ะ ใช่
ที่บอกเจอกัน
มันคืออย่าง
แต่ว่าสีมานอนนี่
อยากกิน
ขนมปัง
สีมานอนนี่
อ้วนอ้วนอ้วน
เอาอีก จะไปถามที่
เอาไว้ให้แน่เด้อห้าสิกิน
มันคืออย่าง
บ่กินบ่ได้นี่
ไอจีกินได้
เลย
เอ็กกี้ท้องใส่อยู่กินบ่ได้
แมน
เอา
ไม่แสดงว่า เรากลับมาจาก
พ่อมาบอก
เรามีงานกลางวันอยู่ข้อหลาด
อยู่มันอยู่ไหน
ที่ไม่
อยู่
พี่ไม้
หมอ
วันนี้กลับมานอนนี่บ่
ใกล้
มานอนมานอนที่ไม่บ่
ใกล้ยกผมใส่กันอยู่ในบ้าน
ที่ได้ไปหาผมครับ
ไอเคียว ไอเคียว
พักใกล้ๆพักอยู่หลัง
ปราสาทสังขยาทอด
พักอยู่หลังปราสาทเลย
เราไม่กินเขาก็กินเลย
อุยเอาสอนสอบไหมพี่นะ Thank you
เอาให้
กินโดนัทไหม
เอาให้พ่อนะลูก
เนี่ยมาเลือกเอาสีไหน
เป็นงาน
ไม่น่าหวานอ่ะ
เป็นงานที่ของกินเยอะมาก
เป็นบ่
อืม
นี่เหรอ
อืม
จะมูหัวกินเนี่ยเรื่องจริง
แต่อันนี้หน้าตาดีอยู่นะ
อยู่ร้านเดียว
ของกินเยอะแต่
ได้บ่นะ
มันก็คล้ายๆกันอ่ะนะ
ไม่หน่อยไปเบิ้งสารค่ะ
ออกอีหยังวะเนี่ย นี่ออกอีหยังก่อน
สาม
เจ้าบอกสามศูนย์ห้า
แม่น้อยบอกสามส่วนห้า
ที่ว่าอยู่ว่า ศูนย์สามห้าสามศูนย์ห้า
สองงวดแล้ว
แม่น้อยสองงวดแล้ว
เออ
บนนี่ล่ะ
โอ้อาญาเลยสิ
พาเราไปซองอยู่ศาลอีกเด้อพอ
ไปไหน
แม่
ถึงเลยว่าจะเลือก
แต้มเดียว
แต้มเดียว มันออกสองศูนย์ห้า
เราว่ารู้แล้วแต่ว่าบ้านเก่าโอเคอยู่แล้ววะ
ไกลแล้วไกลแล้ว
เราให้อยู่แต่ว่าเราก็อยากย้ายบ้าน
แมน
ที่หลานกินอย่างปั้นให้อย่างเขา
เอ้า
ที่กินนี่อย่าง
เกิน เกิน
ตัวที่กินอย่าง
อุ้ยเพิ่งกินเผ็ด กินเผ็ดลงไปเหงื่อแตกสะเลยเดี๋ยวนี้
แดดจะบอก
เสื้อผ้าไม่อยู่ หนึ่งสองสามสี่ สี่ล้าน
รู้แล้ว
เดี๋ยว
เลือกได้ เมื่อวานนี้ไม่เคยกล้ามาไก่เลย
เมื่อวานนี้พี่มอสไปลักเอา
มันไม่กล้ามาไก่เลย
จะแปลงร่าง
หล่นนะ
แปลงร่าง
ไปปลุกแล้ว
มือ
หนูไปปลุกแล้ว
เดินบอ
พี่เจเลยว่าเปิดเอาโลดไปเรื่อง
ไปซอง
ก็เลย
ไปซองโย
เอาบันไดลงมาแล้วก็มาเก็บขึ้นให้พ่อ
ไปซองโยว่าเห็นเจ้านอนอยู่
พ่อเฝ้ากับพ่อเฝ้าแม่แม่ เออกันลากเอาบันไดลงมาปีนขึ้นไปเอาลงมาแล้วก็มาเก็บบันไดให้พ่อ
เจ๊มึงอย่าลืมเอาแบงกันไปให้น้องเด้อ มันจบไปแล้วนะเรื่องเอาแบงกันไปให้น้อง ครับ
เราก็กล้าไข่ พอแล้วก็เอากระจกมาให้
มันไข่มันปวดอะไรไม่มีนี่ปวดอะไรฟัง ฟังขวา
เป็นอย่าง
เบาะนั่ง
ไม่ใช่ตั้งแต่
เบาะรถเนี่ย สองมือแล้วมันมันมัน
ชาติที่แล้ว
มันติดกระเป๋าเมื่อเช้าแล้วเอาออก
ไม่ใช่ตั้งแต่ข่าวสวนกวางบอก
แบบนี้หนักเลยนะ
กินเลยเราน่ะ
มีขี่รถตู้นั้นเนี่ยมีปวดเกินเลย
เพราะมันมันมันพอได้ไม่รับที่หลังไหม
แม่มันเป็นบ่อตรงแม่
เออเป็นบอตรงอ่ะก็เลยปั๊บมันลงหน่อยนึงเออเออได้ ขึ้นมาแล้ว
ขี่ตอนขี่ฟอร์จูเนอร์น่ะบ่ปวดเลย
โอ้ยเรากินเผ็ดๆจังสินี่ อันนี้เผ็ดแห้ง เผ็ดดี
ยังไปเลยบอก
ฮะ
ยังยังบอกยังไป
อย่างนี้มันมันเป็นบ่อมันเป็นแบนเลยไหมชั้นลงแบนสิเลยไหมมันก็มีโป่งออกโป่งเข้าคือบ่อ
โอ้ยเผ็ด เหงื่อแตกเลย
บาย กินคนเดียวอีดีไหม
กินเบา
กินคนเดียวกินคนเดียวอีดีไหม ก็เขาจะยื้อเอาไหม
กินเบา
เขาไปทำงานถามเนี่ย
อยากไปเที่ยวอ่ะ ไปเที่ยว
ก็เป็นห้องน้ำด้านหน้าอย่างเดียวนะห้าบาท
เออดีห้องน้ำเนี่ย
ตรงไหน
ห้องน้ำข้างล่างเดียว
อุ้ยเพิ่งเห็นเขาอยู่ไหนแล้ว พระราชทานเหรอ
ใช่
ใช่
มันมีประตูเหรอ
ใช่
มีฟองเขาอยู่ทั้งของรถบัสน่ะ
แผ่นนภพา
ก็เดี๋ยวเรา เมื่อเช้านี้หนูร้องไห้กับมาดามแพมแล้วคลิปหนึ่งแล้วหนูจะต้องมา
จอดรถไปไหน
แล้วเป็นคนแรกเลยนะ ว่าบางคือเรื่อง อีกคนที่ว่านั่นน่ะ
อุ้ยบีไม่บีที่ขอโทษ
ฮะ
คนที่ทำคนที่ทำจักรวาลไปขอไม่ได้ไม่ให้ แต่มาดามแพมไปขอให้
ให้อะไร
ให้พระ
เอาไม่มันผ่านเพิ่งผ่านวันแรกไม่ใช่เหรอ
ค่อยเล่นตะลุก
เขาขอเป็นมาดามแพมเป็นคนแรก
จะไปเล่นไหม
ตัดตาออก
ไปเล่นไหม
ไปเรียนมาอีกแล้ว
นางยัดเงินเป็นสิบล้าน ด้วยนะแต่ไม่ได้
ไม่หนูร้องไห้ตอนที่มาดามแพมพูดแบบพ่อแม่ผัวนะแม่
อร่อยอ่ะ อร่อยพ่อ
แต่ไม่น่าหวาน
ว้าว
ฮะ
เนี่ยหวานเนี่ย
แต่แฟนแกน่ารักนะแต่แฟนแกน่าชื่น
ติดหวานเหรอหรือว่าพอดีหรือชอบแบบนี้
แฟนก็น่ารักกับพี่เบียร์เยอะเลย
ถ้างั้นพ่อกินร้านที่บ้านหนูน่ะ
อย่าบอกให้พ่อใจอะไร
พ่อจะบอกว่าหวานเลย แต่ว่าก็ตำอร่อย หนูชอบปลาร้าปลาร้านาง
เมื่อวานนี่ ตำรวจพี่พี่ครับผมมีหมองนอนกับโรงพักผมมีหมองนอนด้วยครับ คือในใจมึงจะปากกูในห้องขังบ้อนหรือ
ตำรวจส่วนเตี๋ย
ตำรวจชวนไปนอนอยู่โรงพัก
ว้า
พี่พี่ผมมีหมองนอนกับโรงพักผมมีหมองนอนอยู่ด้วยครับ
เออ
คือเขาใจเพียงความหมายบอลตำรวจอยู่ในชุดตำรวจอยู่นะมันแบบตำรวจชุดสืบชุดอย่างนะแต่คือแบบในชุดตำรวจและที่จะที่ถามว่าเขาปฏิบัติหน้าที่เขาจะอยู่ตรงไหน
เออ เออ
เอาคงไม่นอนลงข้างล่างหรอก เขาคงจะอยู่ข้างบนเราก็เข้าไปอยู่ข้างบนกับพวกของเขาเนี่ย
อ๋อย
บ่บ่มีผู้ต้องขังถึงเงา
เมนู เมนูศิลปินก่อนขึ้นเวทีนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ เป็นเมนูที่ศิลปินก่อนขึ้น
มีเสื้อผ้าไหมอะพี่จี
นั่นแหละมีอยู่สองสามร้าน
เหรอ
ใช่ พี่ได้กางเกง พี่ได้กางเกงกับเสื้อมา
ไม่ใส่อันนี้มันคือขาว นี่ใส่เสื้อตัวนี้ขาวขาวแบบขาวพองเลย
หาอยู่ตลาดน้ำตอน
ดากดำ
โอ๊ย
อาจจะไปเห็นน้ำนอนดักอะไร
เขาบ่ได้ไป
โม
เจ้าของ
เบิ่งดากดำ
เมน เราไปนั่งทั้งเวทีแล้วเสียเราดำตอนเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
<laughs>
อ๋อ
เสียดำ
เราใจเสือสีขาวแล้วเราฟ้องเราเลยว่ามันขาวอยู่
ว่า คือ คือสุดที่ไม้มันใส่ไหมใส่เสื้อนี้มันใส่
แต่ว่าดากลาดอะ
เออ
งั้นใส่เสื้อสีฟ้านี่ก็ใส่
เมนูศิลปิน
วังสะพุงกลับมานอนนะ น้ำหมอน วังสะพุงว่ามานอนปีใหม่บอก
วังสะพุงแล้ว
วังสะพุง
วันที่ยี่สิบหกอ่ะ
ฮะ
วังสะพุงแล้วที่ไหนต่อ
วังสะพุง
แล้วอำเภอพลไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ไปพล
พล พลก่อนพ่อ พลขอนแก่นก่อน
พลแล้วไปโคราชโคราชแล้วไปโคราชโคราชแล้วก็ไปโคราช
วันที่หกไหม
ยี่สิบหกเราต้องไปนอนโคราชอยู่แล้วตัว
ไกลอยู่นะ
ไกล
คนละฟากนะ
พี่ไม้
กลับไปกลับมาเลยนะสองรอบนี้สองร้อยขึ้นหมดเลย
นอนพี่ไม้
โอเคค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า
ลงเรียนก็สองร้อยขึ้นหมดเลย
สวัสดีจ้า
ตอนนี้หนูบ่มีแผนที่ในหัวอยู่นี่มันไก่พี่ไม้บอก